สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักบัวเลยจ้า หรือว่าหอมเลยนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่จ้า หอมเลยสาวหม่องปลูกได้ประมาณ 28 29 มื้อพี่น้อง เกือบจะฮอดเดือนแล้วละ แต่บ่ทันได้พอเดือนเนาะ สาวหม่องปลูกตั้งแต่หุ่นที่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ผักบัวเลย ปลูกไว้ก็ได้กินได้ขายพี่น้อง ได้คั้นส้ม กินกับพริกผง ยามนี้ก็เป็นยามดอกกระเดาป่งเนาะพี่น้อง เฮาก็เอามาต้มแล้วก็คั้นส้ม กินกับพริกกับป่นปลาดุกมันๆ นี่แซ่บๆ สาวหม่องมัก ก็เป็นอีกแบบหนึ่งวิถีชาวบ้านเนาะ วิถีบ้านๆ อีสานบ้านเฮา เฮากะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบธรรมชาติ ถ้าไผมีที่หลายก็ปลูกขายปลูกหยังเป็นรายได้เสริมเนาะพี่น้อง อันนี้ผักบัวเลยสาวหม่องก็ปลูกบ่หลายดอก ปลูกประมาณพอได้คั้นส้มแล้วก็เหลือไว้แนวจ้า แต่ว่าส่ำนี้ก็บ่น้อยเด้อพี่น้องเบิ่ง ปลูกส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ บัดเพิ่นเป็นหัวก็หลายเติบอยู่ ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นผักต่างๆ กระเทียม ผักบัวแดง หรือว่าหอมแดงนั่นเองจ้า แล้วก็กระเทียมพื้นบ้านที่สาวหม่องถ่ายให้เบิ่งมื้อก่อนนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ท่งไฮ่ท่งนา ฝั่งสางฝั่งสระ สาวหม่องก็ถ่ายวิถีชีวิตบ้านๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ละจ้า สาวหม่องก็ถ่ายบ้านๆ นี่ละเนาะพี่น้อง ถ่ายแปลงผัก มื้อนี้สาวหม่องสินำเสนอผักบัวเลย กำลังงามเลย สาวหม่องก็หลกหญ้าแหน่ ใส่ฝุ่นก็ใส่ฝุ่นขี้งัวแหน่ ใส่ขี้เป็ดแหน่พี่น้อง นี่จ้า สาวหม่องบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก ใส่แต่ขี้เป็ด ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ นี่ข้างนั้นสาวหม่องก็โหยสลัดไว้ ปนกันแหย่กันอืดปืดเลยพี่น้องเบิ่ง อันนี้สาวหม่องหดน้ำแล้วเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นก็สิเปียก นี่สาวหม่องหดน้ำยามมื้อแลง ก็จะมีน้ำค้างใบเพิ่นอยู่ โหยไว้กลบหญ้าไปซะละ แต่หญ้าก็ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ขึ้นหลาย ก็ดีกว่าบ่โหยเนาะ พู้น ไปทางพู้น ประมาณนู้นพู้นละพี่น้อง เดือนกุมภาค่อยสิได้กู้เพิ่น เดือนมกรากุมภาเนาะ เฮาก็สิได้กู้ กู้เก็บหัวเก็บไว้ ถ้าไว้แนว แต่ว่ายามนี้เฮาก็หย่อนก่อน หย่อนไปคั้นส้มก่อน หย่อนก็คือว่าเฮาหย่อนผัก จั่งสมมุติว่าเพิ่นแตกกอใหญ่ๆ จั่งซี้เนาะ เฮาก็หย่อนออกจั่งซี้จ้ะ เฮาแยกออกเนาะ บ้านสาวหม่องเอิ้นหย่อน เฮาก็หย่อนไปคั้นส้ม เดี๋ยวเพิ่นก็สิแตกแยกหยะออกมาอีก อันนี้เฮาก็เอาไปคั้นส้มได้ให้มันห่าง แต่ว่ายามนั้นเพิ่นก็สิแตกออกมาอีก สมชื่อแล้วจ้า หอมเลย มันออกไปเรื่อยๆ นะจ้ะ มันเลย มันบ่ตายเป็น ถ้าเฮาบำรุงได้ มันก็เลยไปเรื่อยๆ นะจ้า หอมชนิดนี้ทนร้อนเด้อพี่น้อง บ่ว่าแต่หน้าหนาวหน้าร้อนปลูกได้เบิด บ่คือหอมแดง หอมแดงปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว พู้น ทางพู้นหอมแดงนะจ๊ะ สองแปลง นี่ ปลูกได้เฉพาะหน้าหนาว หน้าร้อนก็ปลูกได้อยู่ แต่บ่งาม แล้วก็หน้าฝนมันก็บ่งามเท่าหน้าหนาวเนาะ ปลูกนำหัวคะน้า ถ้าน้ำฝนมาหดอย่างเดียว ไว้ถ้าแนวหน้าหนาวจ้ะ ฝั่งถัดกันไปพู้นก็สิเป็นกระเทียม นี่ผักบัวเลย สาวหม่อง ความสุขที่แท้จริงก็คือสิ่งที่เฮามักนี่แหละพี่น้อง ในเมื่อเฮามักสิ่งใด เฮาเฮ็ดได้เนาะ เฮาก็มีความสุข คือจั่งสาวหม่องมักปลูกผัก พอปลูกแล้วผักสาวหม่องงาม เฮาก็ไล่เฮ็ดไร้สารเคมีแบบออร์แกนิกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮากินเอง รับประทานเองเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีๆ แหน่ ถึงว่าเฮ็ดขายก็ตามแต่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ผู้บริโภคยอมรับเฮา เพราะว่าซุมื้อนี้เขาก็เน้นผักปลอดสารพิษอยู่แล้วเนาะพี่น้อง พวกสารเคมีเฮาก็บ่อยากยุ่งเกี่ยว เพราะว่าสาวหม่องก็สิบ่ใส่ สาวหม่องก็สิใส่เป็นยาฆ่าแมลง อันนั้นสาวหม่องก็บ่ใส่คือกัน สาวหม่องก็สิใส่เป็นน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแนวปลอดภัยต่อเฮานะ เพราะว่ามันดี น้ำส้มควันไม้นะ ไล่แมงไล่หยัง เดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้า เดี๋ยวเว้าต่อก่อนเนาะพี่น้อง น้ำส้มควันไม้ก็มีประโยชน์หลากหลาย ถึงมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อราในดิน แล้วก็ไล่แมลงหรือว่าไล่แมงต่างๆ เพราะว่าคุณสมบัติของต้นไม้นี่เพิ่นมีสิ่งป้องกันตัวเจ้าของเองอยู่แล้วเนาะพี่น้อง หรือว่าสารจากต้นไม้ ถ้าสมมุติเด้อพี่น้อง สมมุติว่ามีแมง มีอิหยังมาเจาะต้นไม้ ต้นไม้ก็สิหลั่งสารพวกนี้ หรือว่าเป็นยางๆ ออกมาเนาะพี่น้อง ใส่แมง แมงก็สิบ่มักบ่หยังเนาะ ก็คือว่ามันเป็นสารป้องกันตัวเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ทีนี้มนุษย์เฮาหรือว่าคนเฮานี่เนาะ ก็ประยุกต์เฮ็ดเป็นน้ำส้มควันไม้ เพราะว่าแนวที่แมงบ่มัก หรือว่าศัตรูพืชต่างๆ บ่มักเนาะพี่น้อง เฮาก็เอามาประยุกต์ใส่จนฮอดมื้อปัจจุบันนี้นั่นเอง สาวหม่องก็เฮียนฮู้นำโทรศัพท์ละ เปิดยูทูบเบิ่ง หรือว่าศึกษาเห็นโทรทัศน์เกี่ยวกับการเกษตร หรือว่าอิหยังต่างๆ เกี่ยวกับวิถีบ้านๆ ปลูกผักปลูกมี ปลูกต้นไม้ต้นไม้ หรือว่าอิหยังก็ตามแต่ ขอให้แต่เป็นพืชผักนะพี่น้อง สาวหม่องสิสนใจเป็นพิเศษเลย เฮาก็เบิ่งแยงผักของเฮาก็คือจั่งแบบ สิ่งที่เฮาแบบมักเนาะ ถ้าเว้าไปแล้วก็ได้ อันนี้จะเป็นกระเทียมจ้า เป็นกระเทียม สาวหม่องก็สิปลูกหลายอย่างหลากหลายแนว ผักคะนงคะน้าหมู่นั้น แต่บ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่กระเทียมจ้า นี่กระเทียมพื้นบ้านเฮาพี่น้อง กระเทียมพื้นบ้าน กระเทียมหอมเฮานี่ละ บ่แม่นกระเทียมจีนเด้อจ้า กำลังงามเลย โอ้ กำลังเขียวงาม สาวหม่องใส่ฝุ่นมื้อวานนี่พี่น้อง แล้วก็หดน้ำเปียกๆ หลังจากที่เฮาใส่ฝุ่นแล้วแล้ว เฮาก็ต้องหดน้ำเปียกๆ เพื่อสารอาหารจากฝุ่นก็สิได้ซึมลงฮอดฮากกระเทียม หรือว่าฮากพืชผักเฮาเนาะ มันก็สิได้กินอาหารอย่างเต็มที่ พู้นผักสะเดากำลังเป็นดอกพี่น้อง เทิงพู้นนะ แต่เอาบ่ถึง สะเดาอยู่ฝั่งน้ำ ย้อนแสง ก็มืดแหน่เด้อจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง มันมืด เพราะว่าตะเว็นกำลังสิตกดิน ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้าพี่น้อง มันก็สิมืดแหน่น้อยหนึ่ง มันก็สิย้อนแสงจ้า บรรยากาศงามงามพี่น้อง อันนี้ก็เบี้ยมอคเคอรี่ สาวหม่องเอามาแต้มไว้ เพาะเม็ดไว้จักหน่อย แล้วก็เอามาแต้มไว้ เพราะมันยาวจักค่าฝ่ามือนะพี่น้อง เฮาก็เอามาแต้ม อันนี้เพิ่นกำลังงาม เพิ่นติดแล้วล่ะ สาวหม่องแต้มไว้เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องจ๋า มอคเคอรี่ ดอกสีเขียวๆ คล้ายๆ กะหล่ำดอกนั่นนะจ้า ตระกูลเดียวกันนั่นล่ะ เพิ่นดอกสีเขียว งาม สาวหม่องก็ปลูกเฮียงกันไว้นี่ละ นี่ เพิ่นกำลังสิแตกนั่น เดี๋ยวเป็นดอกพุ้นละ สาวหม่องสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง อันนี้บ้านสาวหม่องเอิ้นผักกาดจอเด้อพี่น้อง นี่จ้าผักกาดจอ กำลังงามเลย สาวหม่องใส่ฝุ่นขี้งัว ทางอื่นสิเอิ้นแนวใดสาวหม่องก็บ่ฮู้เนาะจ้า แต่บ้านสาวหม่องเอิ้นผักกาดจอเนาะ หรือว่าผักกาดช่อนั่นเองพี่น้อง มันเป็นช่อขึ้น มันบานออกใหญ่ๆ สาวหม่องก็เลยแบบเอิ้นผักกาดจอเนาะ ทางบ้านสาวหม่องเพิ่นเอิ้นแนวนี้เนาะจ้า ผักกาดจอ เว้าง่ายๆก็คือผักกาดช่อละพี่น้อง มันเป็นช่อใหญ่ๆ ปลูกไว้ก็บ่หลายดอกจ้า ซื้อเม็ดเพิ่นมาขายเนาะจ้า เม็ดบ่มียี่ห้อดอก เป็นนำซองใสๆ สาวหม่องก็ซื้อไว้เนาะ เพราะว่าผัดใส่หมูมันผัดแซ่บ ใบใหญ่ มันหวานดี สาวหม่องมัก ถัดกันมานี่อีกก็สิเป็นหัวไชเท้าเนาะพี่น้อง หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ผักกาดหัวเนาะจ้า นี่จ้ากำลังงามเลย สาวหม่องเพิ่งกล้า เพิ่นกำลังขึ้น กำลังสิป่งใบอ่อนได้ใบสองใบ ใบสาม เดี๋ยวใหญ่จักหน่อยสาวหม่องก็สิใส่ฝุ่นขี้งัวอีกเทื่อหนึ่ง ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน ถ้าใส่ตอนนี้ฮากเพิ่นก็สิเปื่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝุ่นขี้งัวมันอาจสิเค็มสิหยังเนาะ นี่กำลังงามเลย ป่งซุเม็ดเลยพี่น้อง สาวหม่องซื้อมาจากฮ้านค้าฮ้านขาย ซองละ 25 บาท สาวหม่องซื้อมา นี่จ้า กำลังงาม เดี๋ยวบัดเพิ่นใหญ่พุ้นแล้ว เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าให้เพิ่นลงหัวก่อน ตอนนี้เพิ่นยังน้อยอยู่ บ่ทันได้ลงหัว เพราะว่าสาวหม่องกำลังแต้มใหม่ กำลังกล้าใหม่ ซื้อเม็ดมาได้ประมาณอาทิตย์น้อยๆนี่ละ อาทิตย์หนึ่งกับอีก 2-3 มื้อนี่ละพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่ยาวดอกพี่น้อง สาวหม่องก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า ชีวิตพื้นบ้านอีสานบ้านสาวหม่อง สาวหม่องก็อยากถ่ายทอดวิถีชีวิตอยู่บ้านให้เบิ่งจ้า ท่านผู้ชมท่านไหนอยู่ต่างประเทศอาจสิคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปสาวหม่อง เพิ่นก็อาจสิคิดฮอดบ้านก็ได้เนาะพี่น้อง วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ เฮาก็ถ่ายแบบบ้านๆนี่ละจ้า เดี๋ยวขากลับบ้านสาวหม่องสิพาพี่น้องมาเก็บบักนัดสุก สาวหม่องเห็นไว้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบักนัด หน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้า หน่วยน้อยๆ อยู่ใต้ฮ่มบักม่วง อันนี้เป็นบักม่วงหัวแรดเด้อจ้า มะม่วงแรดเนาะพี่น้อง ชื่อมัน นี่ล่ะ อยู่พุ่มนี่ล่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปเก็บ เก็บไปถ้าตำส้ม ตำส้มบักนัด นี่ บักนัดบ่ได้หดน้ำดอกจ้า ปลูกตามธรรมชาติเลย น้ำฝนอย่างเดียว กำลังหอม บักนัดอันนี้หอมหอมพี่น้อง บักนัดพันธุ์หยังบุเนี่ย บักนัดแต่เก่าแต่แก่พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ แต่เก่าบ้านสาวหม่องป่าบักนัดหลายหลาย บ่ว่าแต่เฮือนใดเฮียนใด ปลูกเต็ม โอ๊ะ หนามปัก มันเป็นบักนัดแต่เก่าแต่แก่ ตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาวหม่องปลูกไว้พุ้นนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่ หัวบ่ใหญ่ดอก มันเป็นบักนัดกอม พุ้นน่ะ นะ ชูช่ออย่างงามเลย ส่ำนี้ก็ตำส้มอิ่มเลยพี่น้อง จ้ำกับข้าวเหนียว หักยาก นี่ ได้แล้วจ้า บักนัด งามงามเนาะพี่น้อง เบิ่งสีสันของบักนัดอิหยังมางามแท้ พุ้นน่ะ พี่น้องว่างามบ่ ท่งนาบ้านสาวหม่อง พุ้นน่ะ สีสันงามงาม คือจั่งดอกไม้หยังเนาะพี่น้อง คือดอกไม้อันบัวหิมะไปจั่งซี้เนาะ เป็นบานๆ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างเอาไปใส่รถเนาะพี่น้อง นี่ ได้ตำส้มนี่ ตามัน บักนัดอันนี้มันตาใหญ่หลาย มันบ่คือบักนัดพันธุ์ใหม่แต่เก่า คันบักนัดพันธุ์แต่เก่าพื้นบ้านเมืองอีหลีนี่ ตาน้อยกว่านี้ อันนี้มันกายแล้วพี่น้อง แต่เก่าก็หน่วยบักใหญ่ เป็นหน่วยกลมๆดอก แต่ว่าหน่วยใหญ่ อันนี้มันหน่วยน้อย แต่เก่าก็ปลูกตามธรรมชาติคือกัน ได้หน่วยใหญ่ แต่ทุกมื้อนี้หน่วยน้อยแล้วพี่น้องนี่ ส่ำอุ้งมือสาวหม่อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิใส่รถไว้นี่ล่ะ ใส่รถไว้นี่ อันนี้บักฮุ่งสุก นี่ บักฮุ่งพันธุ์แขกดำพี่น้อง หวานหวาน สาวหม่องต่อยมา อันนี้ผักกวางตุ้ง สาวหม่องสิเอาไปผัดใส่น้ำมันหอยซื่อๆ ใส่กระเทียมกินแซ่บ นี่แซ่บดี สาวหม่องก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ค่ำแล้วจ้า ไปหาเฮ็ดแลงเฮ็ดงายก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปแบบบ้านๆ บ่ได้ปรุงแต่งหยังเนาะพี่น้อง เฮาก็ถ่ายแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ปิดคลิปไปกับหนานผักงามๆ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นนี่ละพี่น้อง สาวหม่องหดน้ำเย็นๆ ตอนหดน้ำสาวหม่องก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ถ้าสิถ่ายมันก็สิคลิปยาวโพดพี่น้อง สาวหม่องก็เลยบ่ได้ถ่าย สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปกับแปลงผักสวยๆ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานี่ละเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวหม่องสิไปถ่ายเกี่ยวกับอิหยัง ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า